ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์อาทิตย์นี้มาฟังพลังเสียงของมาร์ตจุทาวบุธที่ร้องก็ไม่ได้แรปก็ไม่รอดได้ค่าว่าคุณมาร์เนี่ยกำลังจะผันตัวเป็นนักร้องการจะออกคู่กับพี่พีคการออกเพลงคู่กับพี่พีคเหรอใช่แล้วฟิดแบคมันดีเกินวันนี้ป๊อกอยูแล้วให้ป๊อกสอนไหมลองแรปดูไหมลองแรปวันนี้ฮอลลีวูดเกมไนท์แย่แบ คุณมากับใครอมาที่นี่แล้วยังไงหาห้องไม่ค่อยเจแล้วมาดูซุปตาสายแดดที่ได้ยินเพลงเมื่อไรเป็นต้องลุกขึ้นมาเต้นไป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  ที่4สิงหาคามนี้6โมง20นาทีดูทีวี v กด333ดูมือถือกด 3+ พส